Audio Jungle.
ที่วัดศรีเทพน้อยหมู่ที่ 5 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานทอดกฐินสามัคคีโดยมีพันจ่าเอกเดชาธรเกิดยืนยงและภรรยา พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพ ซึ่งงานทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ทางหมู่บ้านศรีเทพน้อยได้จัดให้มีขบวนแห่จากชุมชนต่างๆ อย่างพร้อมเพรียง แต่ละชุมชนจะมีเสื้อผ้ากันคนละสีอย่างสวยงาม นอกจากนี้หมู่บ้านศรีเทพน้อยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี โดยมีนางศิลาพรพันทอง ผู้ใหญ่บ้านศรีเทพน้อยเป็นผู้นำชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งอีกคนหนึ่ง โดยจะเห็นได้จากชาวบ้านได้ให้ความร่วมมือร่วมใจได้เห็นถึงความสามัคคีในชุมชนทำให้ได้ยอดกฐินจำนวน 500,125 บาท เพื่อมอบสมทบทุนมุงหลังคาวิหารให้กับทางวัดบ้านศรีเทพน้อย ภายในงานมีการจัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคและมวยทะเล นอกจากนี้ผู้ใหญ่ศิลาวันได้โชว์น้ำเสียงลีลาการร้องเพลง ให้ลูกบ้านได้สนุกสนานกันอีกด้วย ขณะที่ลีลาการเต้นของคุณลุงตวงโตสิงห์ที่ไม่เหมือนใครและรับรองว่าไม่มีใครอยากเหมือน และเต้นได้อย่างคุณลุงตวงอย่างแน่นอน ประเภทเต้นไม่สนใจคนรอบข้างเลยก็ว่าได้ เต้นสนุกมันอยู่คนเดียวตลอดทั้งงาน และมาถึงพระเอกของศึกมวยทะเลในชุมชนบ้านศรีเทพน้อย เป็นคู่ของเด็กชายอุทัยแม่ขุนทศหรือน้องนุกอายุ 6 ขวบ เรียกทั้งเสียงหัวเราะทั้งลุ้นการชกทั้ง 3 ยก ซึ่งที่ว่าลุ้นไม่ใช่ลุ้นอะไร ลุ้นว่าน้องนุกของเรานั้นจะนั่งทรงตัวในการชกมวยไทยไหวหรือเปล่า พี่เลี้ยงต้องยกตัวลากน้องนุกไหลไปตามท่อ เพื่อให้ถึงจุดที่กรรมการขีดไว้แต่ละยกแถมกองเชียร์ต้องมาตามลุ้นให้น้องนุกนั่งทรงตัวให้ได้บนท่อไม่ให้ร่วงลงมาก่อนการชกจะเริ่มขึ้น ซึ่งยกแรกไม่ทันชกน้องนุกของเราก็ร่วงไปซะก่อน แต่พอยกที่ 2 และที่ 3 น้องนุกเริ่มตั้งหลักได้ต่อยคู่ชกอีกฝ่ายแบบไม่ยั้งกลายเป็นผู้ชนะในศึกมวยทะเล งานทอดกฐินสามัคคีชุมชน บ้านศรีเทพน้อยตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เรียกว่าสร้างสีสันให้กับงานได้เป็นอย่างดี
อ่อนปากหวานเราเป็นหงเหินนะเขาจะเอาเงินหวานแม่คุณทูลหัวก็น้องจะมัวเลยหวาน
อะไรที่เขามี ร้านค้าส่งน้ำมันเนี่ย
เสียเสกเขาบอกว่าอะไรหรือเปล่ามวยตัวเนี้ย เดิมพันเป็นล้านยัง
ตัวนี้ตัวทำเงินในค่าย
ตัวทำเงิน
โอ้ยใจเย็นนะแพ้สนามนะจับไปดิ ไม่ไหวก็ยอมเลย
เอาตั้งหลักให้ได้ก่อนนะตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ยกสอง
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ยกสองนะครับ เอาเลยยกสอง
มวยเชิญครับเจอมวยมา
โอเค
ยกสามนี่ ยกสามนี่ดูใครเป็นต่อครับพี่ สมิงเขียว
สมิงเขียว แต่ผมคิดว่านะ
ยกสามนี่นะครับเนี่ย
ชิงดำชิงดำตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น มารอเลยมารอเลย ผมคิดว่า